สวัสดีครับผมต่อนะครับ มา คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแต่ง Fire Dragon ครับ เป็น vs Chassis กับชุดแต่ง Evo 1 ครับ vs Chassis อันนี้เป็นงาน อะไรวะ อินโด สั่งมาจากอินโด ไม่รู้ว่าอินโดสั่งมาจากจีนอีกทีหรือเปล่านะ แต่มันก็เนียนอยู่ครับ ของแท้แพง แล้วหาซื้อไม่ค่อยได้ด้วยตอนเนี้ย ดีมาเจอ ของเทียมครับทำเลียนแบบ ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวน็อตต้องหาเทียบก่อนครับว่ามันใช้ยาวขนาดไหนมั่งก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเตรียมของก่อน เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีครับ เพราะว่าต้องเทียบน็อตก่อน นี่ครับ จะทำแบบนี้เลยเนี่ย ให้เหมือนแบบนี้เลย มันจะมีน็อตยาวตัวนี้ แล้วก็น็อตยาวโลหลัง น็อตยึดท้ายนี่อีก เดี๋ยวต้องเทียบก่อน เดี๋ยวผมเตรียมของก่อนครับ แล้วจะถ่ายดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวแกะ ของเดิมออกก่อน จริงแล้วมันก็วิ่งดีนะเนี่ยไอ้คันเนี้ย ทำ Open Box เล่นนะครับ วิ่งดีอยู่ ในคลิปก็ทำไว้แล้ว วิ่งไวอยู่ พอสมควร มอเตอร์เดิมด้วย ครับเดี๋ยวผมเตรียมของก่อนแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ก็เริ่มไป สักระยะหนึ่งละ ที่ผมไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับเพราะว่า มันต้องเทียบ มันไม่ได้มาเป็นชุดผมไม่รู้ว่ามันใช้บูทขนาดเท่าไหร่ เราต้อง ลองเทียบลองขันดู แต่เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกเผื่อใครจะ หาของเทียมมาเล่นครับ มาทำเล่นมันก็วิ่งได้เนี่ยแต่แค่ไม่ใช่ของแท้แค่นั้นเอง ความแข็งแรงก็โอเคอยู่แข็งอยู่ เป็นคาร์บอนเหมือนกัน ครับไอตัวนี้ บูทตรงนี้นะครับ นี่ใช้ตัวนี้ อันนี้เนี่ยประมาณ6 มิลครับ บูทแดงตัวนี้6 มิล เอาเวอร์เนียดีกว่า ครับ6 มิล บูทแดง6 มิล ด้านข้างปีกมัน6 มิล น็อตนี่ผมใช้ ถ้าวัดจากหัวมันนะ หัวถึง ปลายพอดีเนี่ย12 มิลครับ น็อตด้านข้างนี้ใช้12 มิล แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้ก็12 12เหมือนกัน มันต้องร้อยขึ้นมาครับให้เลยขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันจะต้องรับกับไอ้กันชนอันนี้ด้วย นี่ มันต้องทะลุขึ้นมาแบบเนี้ย มันจะไปรับกับกันชนหน้า ข้างบน มันจะมี4ตัว ใช้12มิลนี่ครับ1 2 3 4ส่วนตัวหน้านี่ก็จะประมาณ กี่มิลวะเนี่ย เดี๋ยว แย่ถึงเปล่าวะเนี่ย ไม่ถึงอีก น่าจะตัวนี้10มิล น็อต ข้างหน้าอันนี้ ใช้ความยาว10มิลครับ แล้วก็บูทสีแดงด้านล่างนี่ บูทสีแดงตรงนี้ใช้ขนาดนี้3มิล ใช้ตัว3มิล นี่ครับ ใช้บูทแดง3มิล ครับเดี๋ยวผมเริ่ม ไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูเป็นพักๆเป็นช็อตๆเดี๋ยวเหลือด้านท้ายนี่อีก ด้านท้ายแล้วก็จะมีบูทเสริม ข้างในนี้ ติดกับกันชนหลังอันนี้ นี่มันก็จะแปะอยู่แบบนี้ อีกอันหนึ่งมันก็จะอยู่อย่างนี้ จะทรงเนี่ยครับ แต่ต้องดูก่อนใช้น็อตขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวผม ไขพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองเทียบน็อตดูครับเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีหนึ่ง มาต่อ ตอนนี้ใส่ กันชนหน้าข้างบนแล้ว มันจะฟิตๆหน่อยนะครับถ้าจะให้มันหลวมก็ ดัดน็อตนิดนึง ให้ไปตามทางที่มันบากมาเนี่ย ถ้าไม่ดัดมันจะฟิตเลยลงไปแน่นตับเลย แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ น็อต2นี้ตัวนี้จะเป็นน็อตที่มันให้มากับรถกล่องนะครับ น็อตหัวแบนๆเนี่ย หัวกลม ใต้ท้องแบน น็อตเดิมอ่ะ มันจะมีอยู่ใน รถกล่องทุกกล่อง แล้วก็ด้านท้าย <coughs> ด้านท้ายจะใช้นี้ บูทที่ผมใช้นะ จะมี6 มิล 6 มิล 1 ตัว น่าจะ6 มิลนะ ใช่ มี6 มิล 1 ตัวอันแรก อันที่2จะเป็น3 มิล 3 มิลแล้วก็มา 1.5 1.5 สีแดงผมไม่มี มันต้องใส่อย่างเงี้ยครับถึงจะพอดี ตอนแรกจะเอา ถ้าเอา3 มิลมาอีกตัวหนึ่ง มันก็จะเป็น6ยาวจัดไม่ได้ครับ ต้องใช้ 1.5 จะมี 1.5 3 มิล แล้วก็ 6 มิลอันล่าง ส่วนน็อตที่ขันขึ้นมานี่สีดำไม่มีขนาดนี้ มีน็อตขาว น็อตดำมีแต่ยาวๆ มีน็อตขาวตัวเนี้ยพอดีครับ น่าจะยาวประมาณ 30 กว่าๆ ไม่ถึง30 25ครับ ยาว25 มิล น็อตตัวหลังนี่ใช้25 มิล แล้วเดี๋ยวจะใส่ข้างบน เป็นแบบนี้ เดี๋ยวมีน็อตตรงนี้อีก น็อตใส่ roller เนี่ย เดี๋ยวผมหาน็อตใส่ roller ครับ เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึง ครับ ตอนนี้ก็ใส่ roller หลังเรียบร้อยแล้ว มา น็อตตัวนี้นะครับ30 มิล น็อตตัวหลังที่ใส่โลเนี่ย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น2ตัว ตัว6 มิล2อัน อันนี้จะเป็น3 มิล บูทเนี่ยครับ บูทด้านล่างใส่2ตัว ตัวละ6 มิล บูทตัวเล็กนี่3 มิล อันนี้น็อตกันคายเบอร์ M2 พอดีครับ ส่วน ตัวถ่วงหลัง แล้วแต่นะครับเราจะใส่แบบไหน แต่ผมยังไม่ใส่นะคลิปเนี้ย เพราะว่าใช้มอเตอร์เดิม ว่าจะใส่แค่ไม้ติม แค่นี้พอ แต่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเบรกเนี่ย เพราะว่ามันมอเตอร์มันไม่แรง แล้วก็ น็อตตัวหน้า 26 มิล น่าใช่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง26 มิล26 มิลครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้ามันมีนะถ้ามันมีขายนะ เอาเบอร์27 ถึง 28 มิลน่ะถ้ามันมีขายนะ เพราะว่า26 มิลเนี่ย มันใส่น็อตล็อกไม่ได้ อันนี้ผมใช้หมุดกลมเนี่ยล็อกแทนน็อต หัวน็อตมันโผล่มาแค่ ประมาณ3 มิลได้มั้ง เลยใช้หมุดล็อกแทนน็อต แต่ตัวล่างนี่ใช้น็อต ตัวเมียล็อกโลอีกทีนะครับ การ roller มันคลาย ใช้น็อตล็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่บูทขึ้นมา บูทตัวนี้มันจะเป็นบูทยาวเลย น่าจะ12 มิล น่าจะใช่ เพราะว่ามัน ไม่ใช่6 มิล6 มิลตัวยาว6 มิล12 มิลวะเนี่ย12นี่หว่า12 มิลครับตัวยาว ไปอีกแล้วลวงอีกแล้ว มันก็เหมือน6 มิล2ตัวนะครับ แต่อันนี้มันจะยาวเลย12 มิล12 มิลยังไม่พอนะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งตัว3 มิลอยู่บนยอดเนี่ย ช่วงเนี้ย6เพิ่มอีก3นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Evo 1 ที่สั่งมาประกอบ เป็นชุดแต่งเทียมนะครับไม่ใช่แท้ สั่งแยกกันมา เทียมหมดเลยเนี่ย ทุกอย่างเทียมหมดมีแท้คือรถอย่างเดียว เดี๋ยวผม ประกอบให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ พวกนี้ก็เป็นหมุดอลูมาเลยเนี่ยหมุดอลูมิเนียมสีดำ กับสีแดง จะให้เหมือน ตัว Evo 1 ที่สุดอะครับทำ นะครับเดี๋ยวประกอบก่อน ครับเสร็จเรียบร้อยครับ Evo 1อุ้ย ชุดแต่ง Evo 1งานน่าจะงานจีนนะผมว่า เป็นงานเทียมครับ ชุดแต่งก๊อปหมดเลย เพราะว่าของแท้ แพงเหลือเกิน แล้วหาซื้อยากด้วยไอชุดแต่ง Evo 1เนี่ย ราคาประมาณนะครับที่ผมสั่งมาเนี่ย ไอ้นี่เพจล่างเนี่ย รู้สึกว่าจะ400กว่าบาท เพจ400กว่าบาทถูกกว่าอยู่แล้วครับชุดประหยัด แล้วก็กันชนหลังนี่ ร้านในไทยครับอันเนี้ย ไอ้นี่ร้านในอินโด อันนี้ร้านในไทยร้านโปรติกทูอ่ะ ของแต่งมินิโฟครับแต่เป็นของก๊อป แต่มันก็ใช้ได้ครับเป็นคาร์บอนแข็งแรงเหมือนกัน อันนี้2อันน่าจะ200มั้งประมาณนี้ roller นี่คู่ละน่าจะคู่ละ100นะผมจำไม่ผิด คู่ละ100หรือ100กว่าบาทนี่เนี่ย2คู่ ก็ประมาณ300มั้ง หมุดพวกนี้ เขาจะขาย4ชุดเอ้ย4เม็ด1ชุด4เม็ด ไม่ถึง100อะแต่ลืมไปแล้วราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็พวกบูทพวกนี้ ก็ไม่ถึง100ครับไอ้บูทพวกนี้ ตามที่ผมบอกไว้ในคลิปครับว่าใช้ขนาดเท่าไหร่บ้างตามนั้นเลย เนี่ยไอ้พวกบูทพวกเนี้ย ถ้าใครอยากจะทำตามนะครับ ข้างหน้านี่ก็ ไม่แน่ใจว่า90 บาทหรือเท่าไหร่ ลืมแล้วราคา roller หน้าใช้แบบ ทรงเขาเรียกว่าทรงอะไรก็ไม่รู้นะมันเหมือนจานดาวเทียมอ่ะเฮ้ยมันเหมือนยานอวกาศ UFO อ่ะ ทรงถ้วยมั้ง มันจะลู่ๆลงเนี่ย เอาไว้ข้างล่าง ใช้เม็ดดำ6ตัว เม็ดแดง2นี่ครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เสร็จเรียบร้อย Fire Dragon ชุดแต่ง Evo 1 ครับ vs Chassis แผ่นเบรก ไม้ติม มอเตอร์เดิมครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูดีกว่า ตัวถ่วงใส่ได้นะ เนี่ยใส่ช่วงท้ายเนี่ย ใส่กับไอ้น็อตไม้ติมนี่แหละ แต่เปลี่ยนจากน็อตสั้นเนี่ยเป็นน็อตยาว ให้มันร้อยขึ้นมาทะลุถึงนี่เลย แล้วก็ใส่แผ่นถ่วงกลมๆได้ หรือว่าจะใส่ถ่วงแบบสี่เหลี่ยมก็ได้ ให้เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาถึงนี่เลย มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วแต่จะถ่วงแบบไหนครับ แล้วแต่ชอบ นะครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งให้ดูสักหน่อยดีกว่า ก่อนจบคลิป ไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวปล่อยใหม่ เมื่อกี้เจอจิ้งจก จิ้งจกอยู่ในราง มอเตอร์เดิมนะเนี่ย ไวเหมือนกันนะเนี่ย